สถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงวอชิงตันเปิดบ้านต้อนรับแขกต่างชาติเผยแพร่และแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม ในงาน Thai Open House ประจำปีนี้
สวัสดีค่ะ Welcome to the Thai Open House.
ความหลากหลายทางศิลปะวัฒนธรรมของไทยย่อส่วนนำมาจัดแสดงในงานนี้ทั้งการแสดงรำมโนราและรำไทยที่เปิดโอกาสให้ทุกคนได้มีส่วนร่วม
รู้สึกว่า ฝรั่งให้การสนใจวัฒนธรรมไทยนะคะ แล้วก็ รวมถึงคนไทยที่อาศัยอยู่ที่นี่ค่ะ รู้สึกดีใจและภูมิใจมากค่ะ คือคุ้มค่าค่ะที่เรียนมา จนถึงทุกวันนี้แล้วก็ได้มาโชว์ให้ชาวต่างชาติได้ชมค่ะ ถึงวัฒนธรรมไทยอะค่ะ ว่ามันสวยงามแล้วก็น่าสนใจมากค่ะ
In Muay Thai, kick hard, train hard.
ศิลปะแม่ไม้มวยไทยที่ครูมวยชาวไทยได้ฝากฝังลีลาและลวดลายเอาไว้กับลูกศิษย์ชาวอเมริกัน มีโอกาสสำแดงฤทธิ์ศิลปะป้องกันตัวของไทยในงานนี้เช่นกัน
Everything that Somsak does, he
This one kind of Thai dessert named luk chup.
เช่นเดียวกับรายละเอียดแห่งความประณีตที่ถ่ายทอดผ่านการสาธิตการทำลูกชุบขนมหวานไทยสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับผู้มาเยือนด้วยสีสันสดใสและรสชาติที่อร่อยอย่าบอกใคร
They're delicious. It tastes like coconut.
เวทีสาธิตการตำส้มตำเปิดโอกาสให้นักชิม hardcore ใส่ลวดลายและรสชาติเผ็ดเปรี้ยวหวานโขลกตำอย่างเต็มที่เพื่อให้สมกับความเป็นพาพายาสลัดที่รสจัดแต่ว่าอร่อยหนึ่งในเมนูอาหารไทยยอดนิยม
Delicious. Delicious. ดีมาก ดีมาก Yeah, good. Very good. Nice and hot. I'm like a dragon now.
มิตรภาพและความสนุกสนานในงาน Thai Open House ของปีนี้เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมการเฉลิมฉลองในโอกาสพิเศษเนื่องในวาระครบรอบ 180 ปีความสัมพันธ์ไทยสหรัฐซึ่งจะมีการจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปีในปีนี้
All right.
I felt very welcomed here, and I really enjoyed seeing Thai culture. I also saw the lovely food carving, and the dress and demeanor of all the people here was very lovely.
ก็ในปีนี้เป็นกรณีพิเศษขึ้นมา เพราะเป็นปีที่ครบรอบ 180 ปีของความสัมพันธ์ไทยสหรัฐ เพราะฉะนั้นในส่วนของการประชาสัมพันธ์เผยแพร่งานที่ Open House ของสถานเอกอัครทูต วอชิงตันดีซีในปีนี้เราก็จะเน้น คอนเซปต์ที่ของความสัมพันธ์ที่ประเทศไทยได้สถาปนากับสหรัฐอเมริกานะครับเมื่อประมาณ 180 ปีที่แล้วนะครับ
ไทยและสหรัฐเริ่มสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตอย่างเป็นทางการตั้งแต่รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 และสมัยของอดีตประธานาธิบดีแอนดรูว์แจ็กสัน ที่ได้ร่วมลงนามในสนธิสัญญาไมตรีและการพาณิชย์เมื่อปีพุทธศักราช 2376 ซึ่งถือเป็นประเทศแรกในเอเชียแปซิฟิก ทางการไทยและสหรัฐได้เตรียมจัดกิจกรรมต่อเนื่องตลอดทั้งปีร่วมกันเพื่อร่วมเฉลิมฉลองวาระพิเศษมิตรภาพของทั้งสองประเทศที่มีมายาวนานกว่า 180 ปี พินิจการตุลาชม Voice of America ภาคภาษาไทย รายงานจากกรุงวอชิงตันครับ